รถไฟที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นรถไฟที่ว่าเพิ่นสิออกจากอุดรธานีไปนครหลวงเวียงจันทน์ไปลงอยู่คำสะหวาดเนาะ รถไฟเที่ยวนี้เป็นรถไฟสิออกตอนสี่โมงแลง พอดีฮอดเวียงจันทน์ พอดีฮอดเวียงจันทน์ก็สิเวลา ห้าโมงห้าสิบห้านาทีมาคิดไล่หกโมงเลยเนาะ ใช้เวลาสองชั่วโมง ออกจากอุดรไปนครหลวงเวียงจันทน์โดย นั่งรถไฟ ระหว่างประเทศ สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ที่สถานีรถไฟที่จังหวัดอุดรธานีเนาะ ทางด้านข้างของน้องนี่ก็เป็น ตู้รถไฟ ตู้รถไฟ จากอุดรไปนครหลวงเวียงจันทน์ไปลงที่คำสะหวาดเนาะ ตู้รถไฟสองตู้นี้เป็นตู้พัดลมนะคะ นั่งพัดลมเป็นแอร์ธรรมชาติ แล้วทางด้านนั้น อันนี้ก็ไปสายเดียวกัน ตู้สีแดงขาวนี้เป็นเป็นรถปรับอากาศ เที่ยวรถไฟสายนี้นี่ ก็จะออกจากอุดรตอนสี่โมงเย็น อันนี้น้องไปสอบถามข้อมูลเพิ่นมาแล้วนะคะ ไปถึงนครหลวงเวียงจันทน์ก็ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ถ้าว่าเราคิดแบบความรวมโดยประมาณก็นั่งรถไฟ จากอุดรธานีข้ามไปนครหลวงเวียงจันทน์ รวมเวลาเบ็ดเสร็จทั้งตอนที่เราลงไปปั๊มพาสปอร์ตด้วย ก็ใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะ เพื่อนก็จะขี่รางรถไฟนี้ก็จะขี่เอียดนู่นไปทางนู้นไปจังหวัดหนองคาย ตอนนี้เพื่อนจอดไว้ แม่บ้านขึ้นไปทำความสะอาดแล้วนะ เดี๋ยวน้องจะพาพี่ๆขึ้นไปดูนะคะ เดี๋ยวเรา มาสัมผัสบรรยากาศ ในรถไฟข้างในรถไฟห้องที่น้องย่างเข้ามานี่ก็เป็นห้อง ชั้นเอ่อเป็นพัดลม นี่นะ ใหม่เอี่ยมเลยพนักงานเพิ่นขึ้นมาทำความสะอาดแล้วตรงนี้ เป็นที่นั่งที่นั่งน่าจะเป็นที่นั่ง เบาะละสองคนปิ่นหน้าเข้า มาหากันแบบนี้ ถ้าหลักนั่งทดลองนั่งอื้อ เพิ่นเปิดใช้งานรถไฟที่ประเทศไทยนี่วันที่สิบเก้าเดือนเจ็ด อยู่ลาวเลยเปิดวันที่เก้าแต่มื้อนี้น้องมะนาวนี่ก็วันที่ เก้าสาม มื้อนี้น้องได้มาเบิ่งสถานีรถไฟได้มาเบิ่งรถไฟตัวจริงจากอุดรไปคำสะหวาดนครหลวงเวียงจันทน์ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองเนาะ หลังจากที่เพิ่นเปิดใช้งานบ่โดนนะคะ รถไฟสีนี้เป็นรถไฟชั้นพัดลม ยาวมากเลยนะ อันนี้ก็มีสอง มันเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเป็นอย่างนี้สองห้องสองขบวน แบบนี้ เส้นทางการเดินทางด้วยรถไฟไทยลาว มีอยู่ด้วยกันสี่ขบวนนะคะ จากเวียงจันทน์ไปกรุงเทพ จากกรุงเทพไปเวียงจันทน์นี่จะมีเที่ยวเดียวต่อมื้อ ก็จะมีหนึ่งเที่ยวหนึ่งขบวนต่อหนึ่งวันนะคะ ก็จะมีออกเวลาออกจากเวียงจันทน์นี่ก็จะมีเวลา สิบแปดโมง อันนี้เป็นเวลาตอนเย็นเลย สิบแปดโมงยี่สิบห้านาที แล้วก็จะถึงปลายทางที่กรุงเทพมหานคร สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง เจ็ดโมงครึ่งนะคะ แล้วขบวนรถไฟขบวนที่สองจะออกจากกรุงเทพเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที เดินทางไปถึงปลายทางก็คือนครหลวงเวียงจันทน์คำสะหวาดนะ จะถึงเวลาเช้าของอีกวันหนึ่งก็เป็นเวลา เก้าโมงห้านาที แต่ถ้าสมมุติเราเดินทางจากจังหวัดอุดร เราจะเดินทางจากอุดรไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็มีนะ ก็จะเป็นขบวนที่สามจากอุดรไปนครหลวงเวียงจันทน์มีเที่ยว สี่โมงเย็นถึงนครหลวงเวียงจันทน์ หมายถึงว่าถึงสถานีคำสะหวาด ถึงคำสะหวาดเลย ก็จะถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สองชั่วโมง และก็ขบวนที่สี่เดินทางออกจากนครหลวงเวียงจันทน์มาที่อุดร อุดรธานี ก็จะมีเที่ยว เก้าโมงเช้า เก้าโมงสามสิบห้า เดินทางมาถึงที่อุดร ก็จะถึงเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ ซึ่งราคารถไฟเที่ยวอุดรเวียงจันทน์นี่ ถ้าเป็นชั้นสองปรับอากาศ ก็คือห้องแอร์นั่นแหละ ราคาก็จะอยู่ที่คนละ สองร้อย บาท แต่ถ้าเป็นชั้นสามเป็นชั้นพัดลม ก็จะราคาก็จะถูกลงมาครึ่งหนึ่งเลย หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งท่าน เส้นทางรถไฟสายนี้นี่ก็ได้รับการช่วยเหลือด้านงบประมาณจากรัฐบาลไทยเลยนะ พี่ๆรู้ไหมว่าโครงการไฟสายนี้นี่เพิ่นใช้งบประมาณถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท แล้วก็ในนี้รัฐบาลลาวเพิ่นก็ได้กู้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือทางฝั่งไทยออกช่วย ถ้าตีเป็นเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกเป็นเงินบาทก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในบรรดาหลายๆโครงการ โครงการร่วมมือระหว่างสองรัฐบาลเนาะ ก็คือ รัฐบาลลาวและรัฐบาลไทย ซึ่งก็เป็นข้อดีให้แก่ประชาชนเนี่ยได้เดินทาง อำนวยความสะดวก ให้ประชาชนเดินทางแบบสะดวกสบายเลย โดยเส้นทางรถไฟ อ้อ กว้างขวาง สะอาดสะอ้าน ลมพัดตลอดเลย การเดินทางด้วยรถไฟ ระหว่างประเทศนี้ก็เป็นการเดินทางอันนึงที่ว่าสร้างความสะดวกสบายหลายให้กับประชาชนทั้งสองประเทศ ทั้งเป็นการเชื่อมสัมพันธ์พร้อมเนาะอันดีงามระหว่างสองประเทศไทยลาวพร้อม คลิปนี้น้องก็ขอปิดคลิปไปกับภาพบรรยากาศที่สถานีรถไฟจังหวัดอุดรธานี เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย